เยี่ยมเลย
ท่านมาทำอะไรที่นี่
สังฆบดีส่งมาสั่งให้นำท่านกลับไป ส่งพวกเราสี่คนมาแกะรอย เราแยกกันที่ไนท์เชด ฉันซิ่งมานี่หวังมาดักหน้าท่าน ที่เหลือแยกไปเจอริโค ฉันไม่เชื่อตอนที่เขาบอกว่าท่านตระบัดสัตย์
เขาไม่ให้ทางผมเลือก
ฮิกส์ นี่มันตัวอะไรอ่ะ
ศูนย์เฝ้าโรงถ้ำ
แล้วนี่คุณเป็นใครอ่ะ
ที่นายยังรอดเพราะช่องตรงนี้แคบเกินกว่ามันจะเข้ามาได้
คนนี้มาได้ไงอ่ะ
พร้อมใช่ไหม
ไม่เลว
มีจุด A มันก็ต้องมีจุด B
ร่างร้างมาหลายปีแล้วทำไมยังมีอสูรคอยเฝ้าอยู่ล่ะ เขารู้ไหมท่านจะทำยังไงกับเด็กสาวติดเชื้อนั่น
เขารู้แล้ว
เขาไม่ยอมแน่
ไม่ยอมก็ห้ามไม่อยู่
หลายปีนี้ลำบากนะ ไม่ได้พบสหายไม่ได้พูดคุย มีแต่ที่เขต7ที่ฉันหางานทำได้ จัดการปฏิกูล ที่อื่นเขาไม่จ้าง บอกว่าทักษะไม่ตรงสาย
ประโยคเดียวกัน
ฉันไม่ได้มาพาตัวท่านกลับไป แต่ว่ามาเตือนท่าน มีหลายคืน ตื่นขึ้นกลางดึก ร่างตื่นตัวเหมือนอยู่แนวรบ เหงื่อแตกพล่าน กล้ามเนื้อทุกมัดบีบตัวเหมือนพร้อมปฏิบัติการ ถ้าเจอแบบนั้นฉันจะไม่นอนต่อ จะมีแต่ฝันร้าย
เช่นกัน
แต่ก็มีคืนอื่น คืนที่ดี คืนที่ฝันถึงบางคน
ทำไมตรงนี้ไม่เหมือนถ้ำส่วนอื่นเลย
ส่วนนี้เป็นถ้ำใหม่ พวกมันคงเพิ่งสร้าง
ให้ตายสิ
มันแพร่พันธุ์กองทัพใหม่
แล้วพวกมันไปไหนกันหมด
อยากรู้ก็มีแค่ทางเดียว
แล้วนักบุญอย่างท่านน่ะจะมีสัมพันธ์ได้ไหม
เราถือสัจจะพรหมจรรย์
ก็แปลว่า ท่านไม่เคยเหรอ
ฉันถูกนำมาฝึกตั้งแต่ฉันยังเด็ก
แล้วท่านนั้นล่ะ
พลังเขาพัฒนาทีหลัง ตอนถูกนำมาฝึกเขาโตเกือบเท่าเธอ นั่นคือเขาต้องเสียสละยิ่งกว่าคนอื่น
ทิศทางลมเปลี่ยน นั่นก็แหละคำตอบ มันขุดทั้งภูเขาเป็นอุโมงค์ใหญ่เพื่อใช้เป็นทางเดินทัพ
ตรงนั้นเมืองอะไร
เมืองเจริโค
นักบุญท่านอื่นไปที่เมืองไหน
ขบวนไหนวะ สวัสดี สวัสดีครับ ข้างในมีคนหรือเปล่า นายครับ
ลงมือกันเลย
ไม่เห็นมีอะไร